วันนี้เปิดมาจากตัว Mini Convertible นะครับ Mini Cooper Convertible นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้ผมจะพามา ทัวร์งานอีกแล้วนะครับ เป็นงานของ Mini Expo นะครับ จัดที่เริ่มวันที่ 30 กันยายนนะครับแล้วถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ วันนี้ผมจะพามาทัวร์กันอีกแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อน อุ้ยอุ้ย จะพามาทัวร์กันเลยตัวนี้นะครับเป็น ตัว Mini Cooper S Convertible นะครับ ก็คือเป็นตัวเปิดประทุน อย่างนี้นะครับ เป็นนั่นแหละ ปัตตานะครับ เป็นเปิดประทุน นะครับ ตัวนี้ราคาตัวอยู่ที่3 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นพามาดูตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับก็คือเป็น ตัว Mini John Cooper Works นะครับเป็นตัวนี้จะเป็นตัว John Cooper Works นะครับ เป็น Countryman นะครับ ตัวนี้ นี่ท้ายนะอะไรประมาณนี้ครับ ผม พวกเบาะนะครับ หนังเป็น Alcantara เบาะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเรา เป็นประมาณนี้ล้อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เขาถ่ายอยู่นะฮะก็คือเป็นตัวนี้จะเป็น ตัว Countryman ครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cooper S Countryman ครับ มีหลังคาตัวนี้นะฮะจะมีเต็นท์นะครับ เต็นท์ตัวนี้ราคาอยู่ที่200,000 กว่านะฮะ ก็คือถามที่ เซลล์ได้เลยนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเขาถ่ายรูปอยู่ไม่กลัวเขาแล้วครับ <laughs> ไปต่อฮะ นี่เขาจะมีบูธอะไรเงี้ยครับ <laughs> นี่ครับมินิตัวนี้จะเป็น Mini electric นะครับ Cooper SE นะตัวนี้ เป็นตัว SE นะครับ ก็คือเป็น ตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะ แล้วก็ต่างกับตัว H T ดอก็คือนี่ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เสียงการสตาร์ทนะครับ ก็คือก็เป็นการเปิดเครื่องสตาร์ทอะไรก็เสียงจะแปลกๆนะครับล้ออะไรเงี้ยครับต่างกันนะครับ นี่จะมีอันนี้ให้ดูนะครับ เป็นตัวชาร์จนะครับ ก็คือเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงที่ชาร์จมานะฮะ แต่ไม่เอาดีกว่า นะครับ นี่ครับตัวนี้ เป็น Type 2 ใช่ไหมน่าจะใช่นะ <laughs> ผิดไปขออภัยด้วย นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น Caddy Hop Curve นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการถ่ายไปแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับที่มีเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ นี่ครับจะมีเกียร์ธรรมดาอยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตลืมบอกไปหนึ่ง นี่ครับ จะมีคลัตช์อยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมี6 speed นะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับ ไปกันต่อฮะ นะครับตัวนี้จะเป็น นั่นแหละครับจะเป็นโมเดลเดียวกันตัวนี้เป็นโมเดลเดียวกันนะ แต่ตัวนี้ จะเป็นออโต้อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็มีจำนวนจำกัด อย่างที่เคยได้พูดไปในคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Hatch Door นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ก็ยังมีอยู่ครับตัวนี้ก็คือเป็น Clubman ใช่ตัวนี้เป็น Clubman นะ นี่ครับเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ Clubman เราได้ถ่าย Clubman นะครับแต่ยังไม่ปล่อย <laughs> เดี๋ยวรอดูได้นะครับ นี่จุดเด่นของ Clubman ก็จะเป็นท้ายประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ รอดูรีวิวได้เลยนะครับทุกคัน ไม่เชิงทุกคันนะครับก็มีคันที่ถ่ายแล้วผมก็จะไม่ถ่ายนะครับ อย่างตัวนี้ฮะแล้วก็ SE นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับอย่าลืมนะครับงาน Mini Expo นะครับ จัดที่วันที่30ถึงวันที่ เท่าไหร่วะ ถึงวันที่6นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปแล้วครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ